ทหารพัฒนา สี่สิบหก ร่วมกับประชาชนค่ะ ปรับพื้นที่เพื่อสร้างอาคาร สาม ชั้น ฐานพระพุทธเมตตา เผยแผ่พระพุทธศาสนา เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ พันเอกรณชัยเวียงวงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้จัดกำลังพล สิบ นาย พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล ประกอบด้วยรถยนต์บรรทุกเทท้าย หนึ่ง คันค่ะ รถขุดตัก หนึ่ง คัน และรถตักบรรทุกล้อยาง หนึ่ง คัน ร่วมกับประชาชนในพื้นที่นะคะ เพื่อเข้าไปปรับพื้นที่สร้างอาคาร สาม ชั้นค่ะ เป็นฐานพระพุทธเมตตา ขนาดหน้าตัก สิบเก้า เมตร สูง ยี่สิบเก้า เมตร ภายในวัดป่าเขาพนมวัง ตำบลป่าร่อน อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ